วัวกระทิงเป็นสัตว์ป่า บาร์มันเป็นวัวเนื้อที่เลี้ยงกันโดยทั่วไปสองอย่างมารวมกันเป็นอุบัติการณ์ทางธรรมชาติและเป็นนวัตกรรมสำคัญของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรเรื่องราวของสัตว์ป่ากับสัตว์ในฟาร์มที่มารวมกันและจะเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของประเทศจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในช่วงร้อยแปดนวัตกรรม
จุดเริ่มต้นนี่ก็เอาลาประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับมันก็จะมีวัวกระทิงหลงป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีลงมาตรงนี้ ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดมาอยู่ในพื้นที่แปลงป่ามะพร้าวของวิทยาลัยเกษตรของเรา นะครับก็เริ่มมีวัวชาวบ้านวัวตัวเมียที่ชาวบ้านก็มาเลี้ยงแล้วก็เริ่มมาติดสัตว์ก็เริ่มผสมของเราส่วนฝูงของวัววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตอนก็ได้พอ พ่อวัวกระทิงได้มาผสมด้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมามันเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันเรื่องของการผสมพันธุ์นี่โดยตามหลักทฤษฎีนะครับคือวัวกระทิงมันโครโมโซมแค่ยี่สิบแปดคู่แล้ววัวบ้านหรือวัวทั่วๆไปเนี่ยมันสามสิบคู่ตามหลักแล้วมันก็ไม่น่าจะผสมพันธุ์กันติดได้แต่ ก็เป็นอุบัติการณ์ทางธรรมชาติที่ว่ามันสามารถผสมติดกันได้ขึ้นมาก็มีทางข้อมูลทางวิชาการว่ามันจะติดโดยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเรานี่ก็คืออยู่ในหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามันมีโอกาสในการผสมติดแล้วก็จะมีการนี้เราได้ลูก เอฟ หนึ่ง ก็คือรุ่นที่หนึ่งออกมาแล้วเราจะเลี้ยงรุ่น เอฟ สอง ต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดยังสามารถผสมติดขึ้นมาได้เราก็จะให้มันเป็นวัวสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาของประจำวิทยาลัยจุดดีของลูกผสมลูกผสมวัวกระทิงเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยนะครับเลี้ยงดูง่ายแล้วก็อัตราการเจริญเติบโตตอนนี้ที่จับแล้ว เอ ดี จี อาจจะอยู่แค่ระดับกลางๆยังสู้วัว เนื้อพันธุ์แท้ไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเรามีจุดเด่นอยู่อย่างนึงคือการทนโรคยาไม่ต้องฉีดวัคซีนไม่ต้องฉีดเขาไม่เคยมีอาการเป็นโรคที่วัวทั่วๆไปเป็นนะครับแต่ลูกผสมของเรานี่ไม่เคยมีประวัติการเป็นโรคอะไรเลยสำหรับไอ้เรื่องของอาหารการกินนะครับของเขาก็จะมีจุดดีทั้งฝั่งแม่มาก็คือเลี้ยงอาหารหยาบทั่วๆไปยังไงก็ได้อยู่ซึ่งจะแตกต่างจากวัวเนื้อที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศอันนี้คือต้องกินอาหารดีๆโปรตีนดีๆหญ้าคุณภาพดีๆเขาถึงจะโตให้แต่พอมาเป็นลูกผสมวัวกระทิงนี้กินแบบ อาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดานี่เขาก็สามารถที่มีระดับอัตราการเจริญเติบโตดีกว่าวัวบ้านขึ้นมาอันนี้คือจุดดีที่ได้มาจากลูกผสมวัวกระทิงนะครับในอนาคตเราก็จะพัฒนาสายพันธุ์นี้ให้นิ่งมีระดับคงที่เรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้สร้างสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาครับ
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีราได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ